สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยังไงกดเยอะๆนะคะมีคนแนะนำให้ดิฉันไปแอลเดเดหน่อยสิไปลองดูซิว่าเดเดว่าอะไรยังไงบ้างก็เลยมีคนส่งอันนี้มาให้ดูไปดูแล้วโอ้เดเดนี่ก็ฮาดีเหมือนกันไม่รู้หลอกด่าใคร หลอกด่าไอ้พวยหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
ฉ้อโกงนะครับหมายถึงโดยทุจริตก็คือแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความเท็จก็คือโกหกหรือปกปิดความจริงอันควรบอกให้แจ้งและโดยผลของการหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปจากผู้ถูกหลอกลวงอันนี้แหละครับคือองค์ประกอบความผิดของความผิดฐานฉ้อโกงนะครับนะอันนี้นะฮะนะครับนะยกตัวอย่างคดีที่ผ่านมาเช่นคำพิพากษาฎีกาที่ 219/31 จำเลยอ้างพิธีไสยศาสตร์เพื่อหลอกเอาเงินผู้เสียหายเป็นความผิดฐานฉ้อโกงได้จำได้ไหมคดีหมอดูฮวงจุ้ยอ้างว่ามีกระดูกผีอะไรต่างๆเนี่ย นะสร้างเรื่องขึ้นมาไม่มีในตำราฮวงจุ้ยนะครับอันเนี้ยก็สามารถเป็นฉ้อโกงได้อ้างอิงคำพิพากษาฎีกาที่ 219/31 นี่พี่เดก็เอามาให้ดู เนี่ยมันมีแนวตัดสินอยู่แล้วนะอ้างกระดูกผีอ้างกุมารทองอ้างมังกรกิเลนเอาไปตั้งแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นการฉ้อโกงได้นะครับนะหรือบางทีอ้างตัวสามารถรักษาโรคได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับการเป็นฉ้อโกงเหมือนกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะมันต้องได้ความว่ามีเจตนาตั้งแต่แรก นะหลอกลวงธนาคาร หลอกลวงธนาคารทำหนังสือค้ำประกันให้แล้วผู้เสียหายหลงเชื่อจึงเข้าทำสัญญาว่าจ้างจำเลยให้ทำงานอันนี้ก็ได้เงินได้ทองไปก็ผิดฉ้อโกงนะครับฎีกาที่ 6404/60 นะครับคราวนี้นะครับฉ้อโกงกับผิดสัญญามันต่างกันยังไงนะครับนะ ปัญหาเนี่ยเรื่องฉ้อโกงเนี่ยกับผิดสัญญาเนี่ยมันคาบเกี่ยวกันนะครับนะคราวนี้จะดูว่าเป็นการฉ้อโกงหรือไม่ต้องดูว่าเขามีเจตนาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับที่จะ ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับถ้าเขามีเจตนาตั้งแต่แรกนะครับในการหลอกลวงเอาเงินเอาทองไปแล้วไม่คิดจะทำอะไรตามที่ ให้คำมั่นสัญญาอันนี้เป็นฉ้อโกงนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาเงินเอาทองไปแล้วเขาทำไม่สำเร็จมันจะเป็นผิดสัญญาทางแพ่ง
ค่ะถ้าดิฉันเป็นไอ้พวยแล้วบังเอิญได้มาฟังท่อนนี้ของเดเดเนี่ยดิฉันต้องนั่งอึ้งๆในใจแล้วก็คิดว่าเอ้ย มึงหลอกด่ากูเปล่าวะ เดเดกำลังพูดถึงการฉ้อโกง คือตามแง่มุมของกฎหมายเนี่ยนะคะการฉ้อโกงผู้อื่นมันจะต้องมีเจตนา เข้ามาทำมันมีการกระทำมีคำหลอกลวงมีการนำเสนออะไรบางอย่างที่มันไม่มีอยู่จริงมันเป็นเท็จเพื่อที่หวังจะได้อะไรบางอย่างจาก ผู้เสียหายนะคะ เดเด้พูดถึงกรณีไอ้พวกหมอดูฮวงจ้งฮวงจุ้ยทั้งหลายที่บอกว่านี่เป็นหลุมกระดูกผีนะต้องไปทำพิธีอย่างงู้นอย่างนี้ต้องเอาสิงเอามังกรมาตั้งแล้วจะนั่นแล้วจะนี่แล้วก็ไม่ได้เอาสิงเอามังกรมาตั้ง ให้ ตามที่ว่ารับเงินไปแล้วสิงมังกรก็ไม่มาอะไรแบบนี้นี่นะคะก็คือ จุดเริ่มต้นของการหลอกลวงก็คือมีความตั้งใจว่า จะหลอกขายของ ราคาแพงๆแล้วก็ ใช้คำพูดหลอกล่อ ให้หลงเชื่อว่าเฮ้ยกำลังตกทุกข์ได้ยากนะกำลังมีผีมานั่นมานี่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องสะเดาะเคราะห์แล้วเขาก็จะได้เงินจากการสะเดาะเคราะห์อันนั้นนี่ก็เป็นมิติของคำว่าฉ้อโกงนะคะซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับ คู่ชกของปานเทพกับสายหยุดที่กำลังพูดกันถึงเรื่องว่าปานเทพก็จะบอกว่าเนี่ยตั้มไม่หลอกเหรอให้ไปเขียนสัญญาอย่างนี้แล้วไม่ได้คิดจะทำจริงอย่างเงี้ยโกงโกงโกงในขณะที่ ทนายสายหยุดก็จะมองว่ามันไปโกงตรงไหน การที่ ซื้อขายรถเขาเป็นคนไปหารถให้เขาเหมือนเป็นนายหน้าขายรถแล้วเขาได้ส่วนต่างได้ค่าในหน้าหลอกตรงไหน อาจจะดู ไม่ค่อยกตัญญูเลยเนาะเขาให้ไปตั้งเยอะก็ยังไปเอาเงินเขาอันนั้นได้อยู่แต่ตามกฎหมายมันหลอกไหมมันเป็นฉ้อโกงไหมตรงนี้แหละค่ะที่กำลังถกเถียงกัน ทีนี้ดิฉันมาเอ๊ะอีตอนที่มาพูดถึงว่าแบบ มาเอาสิงเอานู่นเอานี่เอาปูนปั้นเอารูปปั้นมาหลอกให้คนเชื่อว่านี่มันมี ฤทธาวิเศษอะไรอย่างเงี้ย ฉันถึงบอกว่าไอ้พวยมันฟังมันต้องบอกไอ้นี่ไอ้ห้อยไอ้ห้อยมึงด่ากูใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาพยายามโปรโมท ว่าการมายุบยวบยับยาบอะไรการมาบนการมานู่นมานี่มาขอพรกับไอ้จิตหงุดงูจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์อย่างนู้นอย่างนี้แต่เราก็เห็นแล้วว่าไอ้ FC แม่ๆของมันที่เดี๋ยวก็เปไข่เดี๋ยวก็เปนั่นเดี๋ยวก็เปยุบยวบเปรี้ยบุญไปขนาดไหนแล้ว ป๋าช่างแม่งยังไม่รอด สโตกไปกี่คนไม่ต้องดูอะไรนะคะพ่อของคนที่สร้างปูนปั้นเอง ก็เปรี้ยบุญไปเหมือนกัน หลายหลายคน เปรี้ยบุญถ้าไอ้จิตหงุดงูมันเป็นจริงว่า มาไหว้มาบูชาเคารพบูชาจิตหงุดงูแล้วจะได้โชคได้ลาภทางสุขภาพ มันก็ต้องมองรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวคนนั้นป่วยเดี๋ยวคนนี้ป่วยรอบกายไอ้ป่วยพากันป่วยป่วยกันหมดตัวมันเองมันยังนั่งนับแม่แม่ว่าเหลือกี่คน แม่แม่ที่ไม่เป็นสโตรกแม่แม่บางคนก็แบบ คา ICU อยู่ มันยังนั่งนับว่าเหลือไม่กี่คนเพราะฉะนั้นไอ้การที่โปรโมทว่าใครรักเคารพนับถือไอ้จิตหงุดงูและบุญบารมีจะเปล่งปลั่งทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคน ก็จ่ายเงินค่าไข่ ค่าเครื่องเส้นค่าบายศรีแล้วก็ลำยุบยุบยุบโยกกันทั้งหลายเนี่ย มันพ้นวิบากกรรมมันพ้นโรคภัยไข้เจ็บไหมคะนี่เป็นการหลอกลวงหรือเปล่า เอาชื่อเสียงที่เอาความรักความศรัทธาที่คนคิดว่า ไอ้นี่เป็นลูกพญานาคเป็นเจ้านาคีมีการปูเรื่องเล่ามาว่าอดีตชาติเป็นนาคีนาคานาอะไรของเขาก็ไม่รู้นางเมียก็บอกว่าอุ้ยลูกเขาในตอนท้องเนี่ยโอ้โหพญางูขาวมานู่นนี่อุ้ยหล่อเฟี้ยวคนนั้นอย่างนู้นอย่างนี้คือมันมีการปูเรื่องมีการดำเนินเรื่องมา ตรงนี้มันมีรูนะพญานาคมันจะโผล่อย่างงู้นอย่างนี้แล้วเห็นไม่ย้ายไปก็ไปตั้งตรงนู้น ไอ้จิตหงุดงูไม่รู้รูโผล่อยู่ตรงไหน แต่ไปอยู่ในถิ่นกันดารหน้าฝนน้ำท่วมหน้าแล้งแล้งจัด หน้าหนาวหนาวอิบอาย แต่ ก็ยังโปรโมทว่า เอาลูกแก้วนี่ไปบูชาวันงานบวงสรวงจะเอาลูกแก้วมาตั้งทำเข้าพิธีแล้วก็เอาไปบูชากันไอ้แก้วที่ซื้อมาจากลาซาด้าลูกละไม่กี่บาทอะไรอย่างนี้นะคะพอเอามาบูชาแล้วก็เป็น999นี่ไอ้นี่ก็บ้าเลข9ไอ้พวกบ้าเลข9เนี่ยระวังนะคะเดี๋ยวจะโดนจับไปเพราะเป็นพวกเดียวกับไอ้ตั้มไอ้ตั้มก็บ้าเลข9ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้มองว่าเอ๊ะอย่างกรณีที่หลอกให้เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิอิทธิเดชของจิตหงุดงูนั่นเข้าข่ายฉ้อโกงไหม แล้วพอนี้พอฉ้อโกงปุ๊บมันก็จะต้องมีฟอกเงินนะ มันจะต้องมีฟอกเงินอย่างเนี้ย คน FC ผู้ใหญ่ใจดีพอทำบุญทำอะไรให้เงินมาอะไรอย่างงี้มันก็เอาเงินไปเปลี่ยนสภาพเป็นศาลาวัดเป็นเทปูนเป็นอะไร นี่เข้าข่ายฟอกเงินนะคะ ยึดนะ ถ้าโดนจับขึ้นมานี่ยึดนะ <laughs> ดิฉันนั่งฟังแล้วก็ขำว่าถ้าเราลองคิดดูกรณีของไอ้จิตหงุดงูเนี่ย มันเข้าฉ้อโกงนะพอฉ้อโกงปุ๊บ ก็ต้องฟอกเงินพอฟอกเงินเสร็จตาม step แล้วในนามันนะมันมีกันกี่คนเกิน5 คนเมื่อไหร่พวกมึงซ่องโจร <laughs> แล้วยังเคยมีการจัดให้เล่นการพนันตักคงตักไข่อะไรกันนี่เห็นไหมคะเข้าทุกองค์ประกอบ สุดท้ายคือว่าพวกมึงจะต้องโดนซ่องโจรกันแน่ๆ <laughs> เอาค่ะขำๆขำๆ เพียงแต่ชวนให้คิดว่าสมมุติว่าถ้าเราจะเอากฎหมายเอาไปอะแดปเอาไปจะเล่นอะไรใครมัน ทำได้หมด มันอยู่ที่ว่าในมือของคนที่ใช้กฎหมายจะ ทำอย่างไรจะใช้อะไร เหมือนกับกรณีตักไข่อย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นอะไรที่มันไม่มากไม่มายมันควรจะจบมันไม่ควรจะไปสูญเสียทรัพยากรของชาติอะไรในการที่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็รอกันไป แต่เขาก็ไม่ยอมเพราะเขาอ้างว่าเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียง ทั้งที่จริงๆประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณจัดให้ตักไข่ไหม แล้วได้ขออนุญาตไหมแค่นั้นจบ คุณสามารถที่จะสารภาพแล้วก็ประกอบอธิบายได้เพื่อจะบรรเทาโทษตรงนี้ที่ฉันเห็นด้วยถ้าเขารับสารภาพแล้วเขาก็อธิบายว่าเขาไม่ได้มีเจตนาเพราะเขาไม่รู้อันนี้ฟังขึ้นนะคะแล้วดิฉันก็เห็นด้วย คือเห็นด้วยว่ามันไม่ได้มีเจตนาจะทำการเล่นการพนันให้มันร่ำรวยอูฟูอะไรกันหรอกแต่คุณต้องยอมรับ ว่าถึงมันแม้ว่ามันจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการแต่คุณทำไปแล้วนะคะแต่ในกรณีของการเผยแพร่อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของไอ้จิตหงุดหงูเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอีเมียก็ฝันนู่นฝันนี่ฝันคนนั้นตุยฝันคนนี้ตุยนี่ฝันว่าอีแอนตุยกูว่าอีแอนเดี๋ยวต้องเสียเงินตอนนี้ดูเหมือนกับจะหากินกันเองแล้วนะเพราะฝันว่าอีแอนตุยอีแอนต้องทำยังไงคะอ้าว ต้องบวงสรวงต้องทำบุญต้องยวบยวบก็จะได้พอมีไข่มีเขยอะไรได้กินฟรีกันอีก <laughs> นี่เดี๋ยวนี้มันโกงใครกันไม่ได้นะมันโกงในซ่องโจรของพวกมันกันเองหลอกกันเอง นี่กันหน่อยถ้าฝันคนนั้นตุยคนนี้ตุย ไอ้พวกคนพวกนี้ก็จะต้องมาแก้บน <laughs> ต่ออายุมันอย่างน้อยมันก็ได้ก๋วยเตี๋ยวสัก99 ชามอะไรทำนองนี้ อันนี้จะมาโทษที่ฉันไม่ได้นะคะต้นเหตุมาจากเดเดจริงๆค่ะเดเดพูดแล้วชวนให้คิด เพราะว่าพวกหงจ้งหงจุ้ยอะไรหลายๆคน ศาสตร์ของพวกอย่างเงี้ย จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาถ้าคุณทำให้เขาสบายใจขึ้นแม้ว่าเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็จะไม่ถือว่าเป็นการฉ้อโกงแต่การทำแบบเนี้ย มันก็เข้าข่ายฉ้อโกงโดยเฉพาะไอ้พวกที่เอาไปเยอะๆในส่วนของ ไอ้จิตหงุดหงูเนี่ยดิฉันก็มองว่า มันก็เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนชนิดหนึ่งค่ะ